แนวทางการสอนภาษาไทยโดยใช้แนวคิดภาษาศาสตร์ประยุกต์
แนวทางการสอนภาษาไทยโดยใช้แนวคิดภาษาศาสตร์ประยุกต์ หมายถึง การนำหลักการและทฤษฎีทางภาษาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ในการสอนภาษาไทย เพื่อให้เกิดการเรียนรู้และการสอนที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งรวมถึงการวิเคราะห์โครงสร้างภาษา กระบวนการเรียนรู้ทางจิตวิทยา บริบททางสังคม และการใช้เทคโนโลยีในการสอน การใช้ภาษาศาสตร์ประยุกต์ช่วยให้ครูสามารถผลิตสื่อการสอน ออกแบบสื่อการสอนได้อย่างเหมาะสมกับผู้เรียน โดยคำนึงถึงปัจจัยต่างๆ เช่น วิธีการเรียนรู้ของสมอง บริบททางสังคมและวัฒนธรรมของภาษา ความแตกต่างระหว่างภาษาไทยกับภาษาของผู้เรียน การใช้เทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ของภาษา โดยสรุปได้คือ แนวทางนี้ช่วยให้ผู้เรียนสามารถเข้าใจภาษาและใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมตามบริบทที่แตกต่างกันออกไป ทางด้านการพูด การอ่าน การเขียน การสื่อสารต่างๆ ในชีวิตประจำวัน
หลักการสำคัญของภาษาศาสตร์ประยุกต์ใช้ในการสอนภาษาไทยนะคะ การนำความรู้ทางภาษาศาสตร์มาใช้เพื่อพัฒนาวิธีการสอนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยอาจเน้นไปการเรียนรู้ภาษาที่ 1 หรือภาษาต่างประเทศขึ้นอยู่กับกลุ่มเป้าหมายค่ะ หลัก 6 การมีดังนี้นะคะ 1. ภาษาศาสตร์เชิงโครงสร้างค่ะ เน้นการสอนโดยใช้หลักไวยากรณ์ คำศัพท์ และโครงสร้างภาษาไทยค่ะ 2. ภาษาศาสตร์เชิงสังคม ศึกษาการใช้ภาษาในบริบททางสังคมค่ะ สอนเรื่องคำราชาศัพท์ คำสุภาพ ภาษาเฉพาะกลุ่ม และการใช้ภาษาให้เหมาะสมกับวัฒนธรรมไทยค่ะ 3. ภาษาศาสตร์จิตวิทยาค่ะ ศึกษากระบวนการเรียนรู้ของสมองค่ะ เพื่อนำไปปรับใช้ในการสอนค่ะ และใช้เทคนิคการเรียนรู้แบบธรรมชาติค่ะ 4 นะคะ ภาษาศาสตร์สัมผัสค่ะ เปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างภาษาไทยกับภาษาอื่นค่ะ แล้วก็ใช้วิธีการสอนที่ช่วยลดอิทธิพลจากภาษาแม่ของผู้เรียนค่ะ 5 นะคะ การวิเคราะห์วาทกรรมนะคะ ศึกษาวิธีการใช้ภาษาในการสื่อสารทั้งในระดับประโยคและระดับข้อความค่ะ แล้วก็ฝึกการอ่านจับใจความนะคะ หรือว่าวิเคราะห์บทสนทนาและเขียนเรียงความอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ 6 นะคะ ภาษาศาสตร์คอมพิวเตอร์ค่ะ นำเทคโนโลยีมาช่วยในการสอนภาษาไทยค่ะ แล้วก็ใช้สื่อดิจิทัล เช่น วิดีโอ ภาคเสียง ซอฟต์แวร์การเรียนภาษา และแอปพลิเคชันแบบโต้ตอบค่ะ
ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับแนวทางการสอนภาษาไทยโดยใช้แนวคิดภาษาศาสตร์ประยุกต์ 1. ทฤษฎีโครงสร้างนิยม ทฤษฎีนี้มองว่าภาษามีโครงสร้างชัดเจน และสามารถวิเคราะห์ได้เป็นระดับ เช่น หน่วยเสียง คำ ไวยากรณ์ และประโยค การนำไปใช้ในห้องเรียนภาษาไทยคือ การสอนโครงสร้างภาษาไทย เช่น การใช้คำชนิดต่างๆ การสร้างประโยค และกฎไวยากรณ์ค่ะ 2. ทฤษฎีปฏิสัมพันธ์นิยม เน้นว่าภาษาเกิดจากการปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียนกับสภาพแวดล้อมทางสังคมและวัฒนธรรม โดยการนำไปใช้ในห้องเรียนภาษาไทยนะคะ ก็คือ การใช้กิจกรรมกลุ่มหรือบทสนทนา เพื่อให้ผู้เรียนฝึกใช้ภาษาไทยในบริบทจริงค่ะ 3. ทฤษฎีการได้มาของภาษา การนำไปใช้ในห้องเรียนภาษาไทยนะคะ ก็คือการสอนภาษาไทยโดยให้เป็นธรรมชาติ โดยให้ผู้เรียนได้รับฟังภาษาไทยมากๆ ผ่านเรื่องเล่า บทสนทนา และสื่อมัลติมีเดียค่ะ 4. ทฤษฎีการเรียนรู้ทางสังคม เชื่อว่าการเรียนรู้เกิดจากการสังเกตและเลียนแบบพฤติกรรมของผู้อื่น การนำไปใช้ในห้องเรียนภาษาไทยนะคะ ก็คือให้ใช้วิธีการเรียนรู้ผ่านแบบอย่าง เช่น ให้ผู้เรียนดูและฟังเจ้าของภาษาพูดแล้วฝึกออกเสียง และใช้ภาษาไทยตามค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นทฤษฎีภาษาศาสตร์เชิงสังคม การเรียนภาษาต้องคำนึงถึงความสามารถในการสื่อสาร ไม่ใช่แค่ไวยากรณ์ที่ถูกต้องเพียงเท่านั้น การนำไปใช้ในห้องเรียนภาษาไทยนะคะ สามารถนำไปใช้ได้โดยการสอนการใช้ภาษาไทยในสถานการณ์ที่หลากหลาย เช่น การใช้คำสุภาพ การใช้ภาษาทางการและไม่เป็นทางการนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นทฤษฎีภาษาศาสตร์สัมพันธ์ การเรียนภาษาที่สองนั้นได้รับอิทธิพลจากภาษาแม่ของผู้เรียน การเปรียบเทียบโครงสร้างของภาษาสามารถช่วยให้เข้าใจข้อผิดพลาดที่พบบ่อยได้ ทฤษฎีนี้นะคะสามารถนำไปใช้ในห้องเรียนได้โดยการเปรียบเทียบภาษาไทยกับภาษาของผู้เรียนนั่นเองค่ะ เช่น การสอนให้นักเรียนที่พูดภาษาอังกฤษให้เข้าใจโครงสร้างประโยคภาษาไทยที่ไม่มีคำบุพบทนำหน้านั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นทฤษฎีการเรียนรู้ภาษาผ่านงานค่ะ การเรียนภาษาจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อผู้เรียนใช้ภาษาในสถานการณ์จริง ผ่านกิจกรรมที่มีเป้าหมายชัดเจน ทฤษฎีนี้สามารถนำไปใช้ในห้องเรียนภาษาไทยได้ โดยการให้ผู้เรียนทำกิจกรรม เช่น การเขียนรายงาน การท่องเที่ยวจำลอง หรือการทำโครงการหรือโครงงานภาษาไทยนั่นเองค่ะ จะสามารถใช้เกมและบทบาทสมมุติที่ต้องใช้ภาษาไทยเพื่อแก้ปัญหา หรือทำงานให้สำเร็จนั้นก็ได้เช่นกันค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นทฤษฎีการประมวลผลภาษาธรรมชาติ แนวคิดที่นำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อช่วยวิเคราะห์และสอนภาษานะคะ การนำไปใช้ในห้องเรียนภาษาไทยโดยใช้ทฤษฎีนี้คือการใช้แอปพลิเคชัน เช่น Google Translate Grammarly สำหรับภาษาอังกฤษหรือ AI ที่ช่วยตรวจสอบไวยากรณ์ภาษาไทยนั่นเองค่ะ
ครับก็หัวข้อต่อมานะครับ องค์ความรู้ใหม่นะครับ1นะครับบูรณาการภาษาศาสตร์ ประยุกต์ในการสอนภาษาไทยนะครับ ช่วยให้ผู้เรียนนะครับ เข้าใจโครงสร้างและการใช้ภาษาอย่างเป็นระบบ และลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะครับ ข้อที่2ครับพัฒนาหลักสูตรฝึกอบรมครูด้านภาษาศาสตร์ประยุกต์ เพื่อเสริมความรู้และทักษะการสอนภาษาไทยให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นนั่นเองครับ ข้อที่3นะครับใช้ภาษาศาสตร์เปรียบเทียบระหว่างภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ ช่วยให้ครูเข้าใจความแตกต่าง ของภาษานะครับ แก้ปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียนได้อย่างตรงจุดครับ ข้อที่4ครับฟื้นฟูและพัฒนาภาษาท้องถิ่น ด้วยแนวคิดภาษาศาสตร์ ประยุกต์ ส่งเสริมการอนุรักษ์วัฒนธรรม และส่งเสริมอัตลักษณ์ของชุมชนนั่นเองครับ ข้อที่5นะครับพัฒนา สื่อและเทคโนโลยีการสอนภาษาไทย เช่น แอปพลิเคชัน หรือสื่อดิจิทัลนะครับเพื่อเพิ่มความสนใจนะครับ และประสิทธิภาพในการเรียนรู้นั่นเองครับ เขาก็ต่อมานะครับ วิธีการสอนนะครับที่ใช้แนวคิดภาษาศาสตร์ประยุกต์นะครับ ก็จะเป็นการสอนแบบสื่อสารนะครับ เน้นให้ผู้เรียนนะครับใช้ภาษาไทยในสถานการณ์จริง ผ่านกิจกรรมการสนทนา การแสดงบทบาทสมมุติ การอภิปรายนะครับ การสอนแบบจุ่มภาษานะครับ ใช้ภาษาไทยเป็นสื่อหลักในการเรียนการสอนนะครับทำให้ผู้เรียนคุ้นเคยกับภาษาเร็วขึ้นนั่นเองครับ ข้อต่อไปนะครับก็คือการสอนผ่านปฏิสัมพันธ์นะครับ ใช้เทคนิคการเรียนรู้แบบโต้ตอบนะครับ เช่นการทำงานกลุ่ม การเรียนผ่านเกม หรือว่าการ กิจกรรมนะครับที่เน้นใช้ภาษานะครับ แล้วก็การสอนแบบ Task Based Learning นะครับ ก็คือให้ผู้เรียนนะครับทำกิจกรรมหรือว่าโครงการนะครับที่เกี่ยวข้องกับภาษานะครับ เช่นการเขียนรีวิว การทำรายงาน หรือว่าการนำเสนองานที่เป็นภาษาไทยนั่นเองครับ
สไลด์ต่อมานะคะ คือแนวทางสำคัญของการสอนค่ะ แนวทางสำคัญของการสอนภาษาไทยนะคะ โดยใช้ภาษาศาสตร์ประยุกต์มีทั้งหมด 5 ข้อดังนี้ค่ะ 1. การวิเคราะห์โครงสร้างภาษา คือการศึกษาไวยากรณ์ การออกเสียง หน่วยคำ และโครงสร้างประโยค เพื่อช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจระบบภาษาได้อย่างเป็นระบบนั่นเองค่ะ 2. การใช้ภาษาศาสตร์เปรียบเทียบ คือการวิเคราะห์ความแตกต่าง และความคล้ายคลึงระหว่างภาษาไทยกับภาษาอื่น เพื่อช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจรูปแบบการใช้ภาษาได้ดีขึ้นค่ะ 3. การพัฒนาทักษะการสื่อสาร คือการใช้หลักภาษาศาสตร์เชิงสังคมในการฝึกพูด ฟัง อ่าน และเขียน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้องตามบริบทนั่นเองค่ะ 4. การใช้เทคโนโลยีในการเรียนการสอน คือการนำแอปพลิเคชัน เครื่องมือดิจิทัล และสื่อการสอนที่ใช้ภาษาศาสตร์ประยุกต์มาสนับสนุนการเรียนรู้ 5. การปรับรูปแบบการสอนให้เหมาะกับผู้เรียน คือการใช้ความรู้จากภาษาศาสตร์ปริชาในการวิเคราะห์กระบวนการรับรู้ภาษา และการเรียนรู้ของแต่ละบุคคลค่ะ สไลด์ต่อมานะคะ คือประโยชน์ของแนวทางการสอนนั่นเองค่ะ 1. พัฒนาคุณภาพการสอน ช่วยให้การสอนมีระบบเข้าใจง่าย และแก้ไขข้อผิดพลาดทางภาษาได้ตรงจุด ด้วยการวิเคราะห์เปรียบเทียบภาษานั่นเองค่ะ 2. ส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ ทำให้ผู้เรียนเข้าใจภาษาไทยเชิงลึก ทั้งด้านโครงสร้าง คำศัพท์ และบริบท พร้อมใช้ภาษาได้เหมาะสมตามสถานการณ์ค่ะ 3. ปรับการเรียนรู้ให้ทันสมัยด้วยเทคโนโลยี คือการนำสื่อดิจิทัล แอปพลิเคชัน และ AI มาเพื่อฝึกออกเสียง ตรวจไวยากรณ์ และเรียนรู้แบบโต้ตอบอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ 4. ทำให้การเรียนภาษาไทยน่าสนใจและสนุกขึ้น คือการจัดกิจกรรมหลากหลาย เช่น เกม บทบาทสมมุติ และการสนทนา เพื่อให้ผู้เรียนซึมซับภาษาอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ 5. เสริมสร้างความสามารถทางภาษาที่สมบูรณ์ คือพัฒนาทักษะการสื่อสารให้ถูกต้องเหมาะสม และเข้าใจระดับภาษา รวมถึงวัฒนธรรมและมารยาททางภาษาไทยค่ะ จากสไลด์ทั้งหมดที่เพื่อนๆได้นำเสนอไปนะคะ สรุปได้ว่า การสอนภาษาไทยโดยใช้แนวคิดภาษาศาสตร์ประยุกต์เป็นแนวทางที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนการสอนค่ะ โดยเน้นการใช้ความรู้ทางภาษาศาสตร์ การใช้แนวคิดภาษาศาสตร์ประยุกต์ในการสอนภาษาไทย เป็นแนวทางที่สามารถพัฒนาทักษะทางภาษาและการสื่อสารของผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ อีกทั้งยังช่วยให้ครูสามารถปรับการสอนให้เหมาะสมกับความสามารถของนักเรียนแต่ละคน ทำให้การเรียนภาษาไทยมีความน่าสนใจและประสบความสำเร็จมากขึ้นค่ะ
เอาละครับก็เข้าสู่ช่วงของการเล่นเกมนะครับ โดยเกมวันนี้เป็นเกม Kahoot นะครับ ที่มีชื่อว่าภาษาศาสตร์พาสนุก เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ข้อที่1นะครับแนวทางการสอนภาษาไทยโดยใช้แนวคิดภาษาศาสตร์ประยุกต์หมายถึงข้อใด คำตอบที่ถูกต้องนะครับคือข้อขอไข่นะครับสีน้ำเงินการนำหลักการและทฤษฎีทางภาษาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ในการสอนภาษาไทยข้อนี้เพื่อนๆตอบถูกกันทุกคนเลย และอันดับหนึ่งเป็นของของขวัญนะครับโอ้โหคะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับเนี่ย
ครับผมข้อที่2ครับข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่สาขาของภาษาศาสตร์ประยุกต์ที่ใช้ในการสอนภาษาไทย เรามารอฟังคำตอบเพื่อนๆกันดีกว่าครับ ครับผมและข้อที่ถูกต้องนะครับก็คือข้อคอควายสีเหลืองนะครับภาษาศาสตร์โบราณ อันดับเปลี่ยนครับนามิขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของแชมป์แล้วนะครับโอ้โห ข้อที่3ครับการสอนภาษาไทยโดยเน้นให้ผู้เรียนใช้ภาษาในสถานการณ์จริงเช่นสนทนาและอภิปรายจัดอยู่ในแนวทางใด ข้อนี้ก็ถือว่าง่ายนะครับโอ้โหและข้อที่ถูกต้องนะครับคือข้อกอไก่สีแดงครับการสอนแบบสื่อสาร เพื่อนๆตอบถูกเก่งมากๆเลยนะครับ อันดับเปลี่ยนครับแต่ว่านามิยังขึ้นเป็นที่หนึ่งเหมือนเดิมโอ้โหเก่งมากๆครับ ข้อที่4ครับการสอนภาษาไทยโดยใช้ภาษาไทยทั้งหมดในห้องเรียนเพื่อให้ผู้เรียนคุ้นเคยกับภาษาเรียกว่าอะไร ข้อนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นข้อที่ยากหรือว่าข้อที่ง่ายนะครับ กลางๆและข้อที่ถูกต้องนะครับคือขอไข่ครับสีน้ำเงินการสอนแบบจุ่มภาษา มีเพื่อนของเราตอบถูกด้วยนะครับ อันดับหนึ่งยังคงเป็นนามิเช่นเคยครับผม ต่อมาครับข้อที่5นะครับภาษาศาสตร์สัมพันธ์ Contextual Linguistics นะครับมีประโยชน์ในการสอนภาษาไทยอย่างไร ข้อนี้เพื่อนๆน่าจะคิดนานนะครับผม เราให้เวลาเพื่อนๆสักนิดนึง ก็ตอบมาแล้วนะครับคือข้อกอไก่นะครับสีแดงใช้เปรียบเทียบภาษาไทยโดย กับภาษาอื่นเพื่อลดข้อความผิดพลาดนะครับผม ข้อนี้ก็มีคนถูกด้วยแต่ว่านามิยังคงครองแชมป์เหมือนเดิมครับผมโอ้โห มาต่อข้อที่6ครับการใช้กิจกรรมกลุ่มเกมหรือบทบาทสมมุติเพื่อฝึกใช้ภาษาไทยเป็นการสอนตามแนวคิดได้ ข้อนี้เชื่อว่าเพื่อนๆต้องตอบได้แน่นอนครับผม ตอบมาแล้วครับข้อที่ถูกต้องนะครับคือข้อขอไข่สีน้ำเงินครับการสอนแบบปฏิสัมพันธ์ ว้าวข้อนี้นามิก็ยังครองแชมป์เหมือนเดิมครับโอ้โห ข้อที่ 7 ครับ การใช้สื่อดิจิทัลนะครับ แอปพลิเคชัน และเทคโนโลยี AI เพื่อช่วยในการสอนภาษาไทยสอดคล้องกับภาษาศาสตร์แขนงใด ข้อนี้ง่ายนะครับ ถือว่าง่ายเลย และคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ก็คือขอไข่สีน้ำเงินครับ ภาษาศาสตร์คอมพิวเตอร์ อันดับเปลี่ยนไหม อันดับเปลี่ยนครับ แตงโมขึ้นมาแซงนามิแล้วตอนนี้นะ ข้อที่ 8 นะครับ การสอนให้ผู้เรียนเข้าใจการใช้คำสุภาพ คำราชาศัพท์ และภาษาทางการเป็นแนวคิดของภาษาแขนงใด ข้อนี้เพื่อนๆใช้เวลาคิดนิดนึงครับ และคำตอบที่ถูกต้องนะครับ คือข้อกอไก่นะครับ ภาษาศาสตร์เชิงสังคม อันดับเปลี่ยนครับ นามิขึ้นมาครองแชมป์เหมือนเดิมแล้ว เรามาต่อกันข้อที่ 9 นะครับ ข้อใดต่อไปนี้เป็นประโยชน์ของแนวทางภาษาศาสตร์ประยุกต์ในการสอนภาษาไทย เรามารอดูกันนะครับว่าเพื่อนๆจะตอบถูกกันหรือเปล่า และข้อที่ถูกต้องนะครับคือขอไข่นะครับทำให้การเรียนการสอนมีความเป็นระบบและเข้าใจได้ง่ายครับ นามิยังคงครองแชมป์อันดับหนึ่งเหมือนเดิมครับผม โอ้โห มาต่อข้อที่ 10 ครับ ข้อสุดท้าย การให้ผู้เรียนทำโครงการภาษาไทย เช่นเขียนรีวิวหรือรายงานภาษาไทย เป็นการสอนตามแนวคิดใด ข้อสุดท้ายแล้วเพื่อนๆจะทำได้หรือเปล่า และคำตอบที่ถูกต้องนะครับ คือข้อกอไก่นะครับ สีแดงการเรียนรู้ภาษาผ่านงาน ว้าว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมที่เราเล่นไปเมื่อสักครู่นะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าใครได้ครองตำแหน่งไหนบ้าง และผู้ที่ได้ชนะเลิศอันดับหนึ่ง แตงโม ว้าว ยินดีกับแตงโมนะครับ ได้ลำดับหนึ่ง ลำดับที่ 2 คือนามิ และลำดับที่ 3 คือของขวัญนะครับ เย้ ปรบมือให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ก็สำหรับเกมในวันนี้นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆในกลุ่มทุกคนนะครับที่ร่วมกันทำงานและก็เล่นเกมนี้ไปด้วยกันเนาะ เกมนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเกมที่นำความรู้จากบทเรียนมาประยุกต์ใช้ แล้วก็มาทำเป็นเกมเพื่อให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้และก็ทำความเข้าใจกับบทเรียนได้ง่ายยิ่งขึ้น หวังว่าเกมที่ตัวพวกเราได้นำมาเนี่ยจะเป็นประโยชน์และเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ